ทันทีที่ รับทราบมติกรรมการบริหารของพรรคเพื่อไทย มีอยู่คนหนึ่งเกิดอาการขึ้นเลย
ขึ้นในที่นี้คือ
ก็ขึ้นน่ะ เกิดอาการขึ้นเลยนั่นก็คือ
เสียใจหรือโมโหดี
นั่นก็คือ
คุณเสรีพิศุทธ์
เตมียเวท
ค่ะ
เต็มๆก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท หัวหน้าพรรค เสรีรวมไทย
ค่ะ
หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย หลังจากนั้น แค่อึดใจเดียวเท่านั้นเองก็มีข่าวแจกจากพรรคเสรีรวมไทย ข่าวแจกระบุว่า ศุกร์สามสิบ
อืม
สิงหาคม คุณเสรีพิศุทธ์จะตั้งโต๊ะแถลงประกาศถอนตัวจากการเข้าร่วมรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง
ไม่ไปด้วยแล้วเหรอ
ที่จริงไม่ประกาศก็ได้นะ เพราะเขาไม่ได้เอาเข้ามาร่วมอยู่ในครม.อุ๊งอิ๊งอยู่แล้ว
อืม
<laughs> แถลงหรือไม่แถลง
คือตกขบวนไปเลย
มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันอย่างไรแต่แต่แต่การแถลงมันเป็นการแสดงแสดงออกทางภาษากายแสดงให้รู้ว่าขึ้นแล้วนะไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง ประมาณนั้น หลายคนเห็นอาการอย่างนี้ของคุณเสรีพิศุทธ์ฟังมาว่าจะมีการแถลงถอนตัวจากการเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อไทยวันศุกร์สามสิบ
ค่ะ
เขาก็ยิ้มยิ้มยิ้มที่มุมปากกันเป็นแถว เพราะเพราะ
เพราะ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันที่สิบห้าสิงหาคุณแมวสวย วันที่สิบห้าสิงหาที่ผ่านมา จำได้ไหมครับวันนั้น พรรคร่วมรัฐบาล นำโดยเพื่อไทยภูมิใจไทย เขาก็บุกไปที่ ตึกชินสาม
ค่ะ
ตั้งโต๊ะแถลง โหวตให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกจำได้ใช่ไหมครับ
อืม จำได้ค่ะ
มีคนคนหนึ่งไปร่วมแถลงชูอุ๊งอิ๊งเป็นนายกด้วยคนนั้นก็คือ
คุณเสรีพิศุทธ์ก็ไปด้วย
เสรีพิศุทธ์ไปดูภาพครับ เชิญครับ
ครับอยากได้ภาพจับมือครับ ขออนุญาตจัดให้นะครับเอาประมาณนี้ได้ไหมครับ ครับได้นะครับ สักครู่นะครับสักครู่นะครับ ขอขออนุญาตขออนุญาตครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวขอจัดระเบียบนิดนึงครับ
อย่าสับสน คุณผู้ชมทางแพลตฟอร์มออนไลน์คุณผู้ชม ผ่านทางทีวี ย่อมเห็นภาพเห็นภาพบนจอและอย่าแปลกใจ
ค่ะ
กล้องยังแพนไปไม่ถึง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
แผ่นช้าจัง
เจอแล้วเจอแล้วค่ะ
โอ้โห เป็นคลิปที่ลึกมากลึกจนกระทั่งลุ้นว่ากล้องจะแพนไปถึงเสรีพิศุทธ์ไหมเนี่ย
<laughs> ยืนอยู่ก็ไปจับมือสนับสนุนด้วย
ผมไม่ได้เห็นคลิปคลิปนี้มาก่อน จริงๆเลยนะเนี่ย
อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจต้องดูอะไรดูให้จบ อืม
โอ้โหลึกจัง เรากำลังพูดถึงเสรีพิศุทธ์แม้แต่กว่าถึงเสรีพิศุทธ์นี่ใจหายใจคว่ำว่ามันจะมีไหมเนี่ย
ค่ะ
สรุป
ว่าจั่วหัวไปเต็มแรงเลยใช่ไหม
สิบห้าสิงหา พรรคร่วมรัฐบาล
แถลงข่าวตั้งโต๊ะ
ไปตั้งโต๊ะแถลงที่ตึกชินสาม
ค่ะ
ประกาศชูอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป วันนั้นคุณผู้ชมคุณผู้ฟังจำได้ใช่ไหมครับ คุณเสรีพิศุทธ์ก็ไปร่วมจับไม้จับมือร่วมชูมือร่วมประกาศชูอุ๊งอิ๊งเป็นนายกเช่นกัน
ค่ะ
สีหน้าสีตาของคุณเสรีพิศุทธ์วันนั้นก็ยังดูมีความมั่นใจว่าน่าจะได้ร่วมครม.กระมัง
อืม
หลังจากชูไม้ชูมือประกาศชูอุ๊งอิ๊งเสร็จสรรพเรียบร้อยคุณเสรีพิศุทธ์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์
ค่ะ
ยังเป็นบทสัมภาษณ์ที่ถูกบันทึกไว้เป็นตำนานนะ
ตำนานเลยเหรอ
ฟัง
ไปฟังค่ะ
เชิญ
เดี๋ยวขออนุญาตท่าน
ผมเกิดมาไม่รู้ ต้องรับใช้พรรคเพื่อไทยอยู่ตลอดเลยนะ นะ ตั้งแต่คราวที่แล้วรัฐบาลคุณประยุทธ์ให้ผมสามร้อยล้านให้ไปเป็นรองนายกผมยังไม่เอาเลย นะแล้วต่อมาก็บอกเอาเท่าไหร่ก็ได้ผมก็ไม่เอาก็อยู่กับเพื่อไทยตลอดนะ มาเลือกตั้งใหม่ก็ยังสนับสนุนเพื่อไทยถึงแม้เสียงเรามันจะลดลงก็ตามมันเป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะ แต่เราก็สนับสนุนเพราะว่าคุณทักษิณกับพี่ก็รู้จักกันมาตั้งห้าสิบปี ตั้งแต่อุ๊งอิ๊งก็ยังไม่เกิดนะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ เป็นใครก็แล้วแต่สนับสนุนทั้งนั้นนะ ไม่ขอหรอกเสรีเคยไม่เคยอ้าปากขอใครทั้งนั้น นะ เรามี เรามีเรามีศักดิ์ศรีเข้าใจไหม นะครับ
อืม
โอเค
เกิดมาก็ต้องรับใช้พรรคเพื่อไทยอยู่ตลอด
โอเค ไม่รู้เป็นอะไร เกิดมาต้องรับใช้พรรคเพื่อไทยตลอด
ค่ะ
รัฐบาลที่แล้วก็คือรัฐบาลลุงตู่ หยิบยื่นสามร้อยล้านแล้วก็ให้ตำแหน่งรองนายกผมก็ยังไม่เอา
อืมสามร้อยล้านนี่เยอะมากนะ
ดังนั้นจึงเข้าใจได้ว่าครั้งนี้ หกโมงเย็นเมื่อวาน
ค่ะ
ทันทีที่ทราบมติ กรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย ตกขบวนโดยสิ้นเชิงไม่ได้ร่วมครม.อิงหนึ่ง ถามว่าถ้าจะมีอาการขึ้นมันก็เป็นธรรมชาติและมันก็เป็นธรรมดา และถ้าคุณเสรีพิศุทธ์ จะแสดงออกด้วยการตั้งโต๊ะแถลงประกาศถอนตัวจากการเข้าร่วมรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ
ก็เข้าใจได้
อืม
ว่าทำไม
อืม
ก็เข้าใจได้ว่าทำไม นะ
จะแถลง สามสิบ สิงหาคม
<laughs>